FC นะคะขอเข้ามาว่าอยากให้แววเนี่ยรีวิวเรื่องการแชทกับฝรั่งหน่อยว่า เคยเจออะไรมาบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ RealWaew สะใภ้อเมริกาค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนมานั่งนอกบ้านนะคะดูบรรยากาศหลังบ้านเนาะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะช่วงนี้เท็กซัสร้อนมากๆร้อนแบบ ประมาณ 37-38 องศาเลยแล้วก็RealWaew มานั่งข้างนอกRealWaewต้องใส่เป็นบูทนะคะนี่ เพราะว่า ที่นี่แววแพ้เหมือนพวกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแววต้องใส่เป็นบูทมาเนาะป้องกันแล้วก็มดด้วยมดที่นี่จะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรมดตะนอยไหมคะตัวสีดำๆพอกัดแล้วมันจะเป็นหนอ <laughs> เป็นตุ่มแล้วก็แพ้เป็นผื่นเต็มเป็นแบบ เป็นแผลเต็มเลยที่ขาก็เลยอ่ะต้องใส่รองเท้านะแล้วก็พาเพื่อนมาชมรอบบ้านนะคะมาก็บรรยากาศหลังบ้านฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนนะคะนี่ร้อนมากๆเลยแต่ว่า จริงๆตอนนี้หลังบ้านเราอะมีการก่อสร้างตรงนี้นะคะก็คือเจ้าของที่ดินคนใหม่เขามาซื้อดินแล้วก็ มาสร้างบ้านนะคะทำให้วิวของเราเนี่ย เปลี่ยนไปจะโดนบล็อกแล้วนะคะก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ตรงบริเวณข้างหลังเนี่ยจะมีกวางมาบ่อยมากแต่ว่าพอเริ่มมีแบบเขามาลงพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยกวางก็ไม่ค่อยมาให้เห็นแล้วต่อโอเคมาเข้าเรื่องกันวันนี้เราก็ มาพูดคุยนะมาพูดคุยถึงเรื่องที่FC นะคะขอเข้ามาว่าอยากให้แววเนี่ยรีวิวเรื่องการแชทกับฝรั่งหน่อยว่า เคยเจออะไรมาบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้ว่าจะมาพูดถึง แต่ละคนที่แวว <laughs> เคยแชทมาเอาที่แบบว่า คนที่แบบว่าจำได้แล้วกันคนที่แบบว่ามีวีรกรรมแล้วกันเนาะโอเคก็อยากบอกเลยว่านี่เป็นที่แรกที่แรกเลยนะแล้วเป็นที่เดียวเลยที่แบบมานั่งเล่าให้ฟังถึงการแชทต่างๆ <laughs> ออนไลน์ของแววนะว่าเคยเจออะไรมาบ้างอะ มาก่อนเลยนะคะเริ่มแรกเนี่ยว่าอยากจะบอกเลยว่า แววอะ เล่นแอปเนาะตอนนั้นที่ว่ายังโสดเนี่ยว่าก็เล่นแอปตามภาษาสาวโสดนะคะแอปแรกที่แววเข้าเลยตอนนั้นว่ายังไม่ค่อยชำนาญเรื่องแอปเนาะแววก็เข้า Tinder เนี่ยจริงๆ เห็นหลายๆคนก็รีวิวว่า Tinder เนี่ยเจอเนื้อคู่เยอะเจอคนจริงใจโน่นนี่นั่นเขาก็สมหวังไปแล้วแต่สำหรับแวว Tinder ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ แววเป็นคนอดทนน้อยอะเพื่อนๆคือว่าไม่ชอบเสียเวลาแบบ ตามหาไม่ชอบอยากแบบว่า อดทนน้อยอ่ะคือกว่ามันจะ match อ่ะ Tinder ใช่ป่ะเราปัดไปปัดมามันไม่ match สักทีนึงคนที่เราชอบเขาก็ไม่ชอบเราอะไรเงี้ยก็เลยถอดใจ Tinder ก็ยังไม่ลบแอปออกนะแต่ว่าอ่ะเก็บแอปไว้ก่อนก็เลยไปลองเล่น ไปเล่น dating.com dating.com เหมือนที่เราเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ที่แนะนำแอปนะคะไม่แนะนำเลยอันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นบอท <laughs> เป็นสแกมเมอร์ซะส่วนใหญ่แล้วก็โปรไฟล์เหมือนดีๆจริงๆไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คนจริงๆอะค่ะอันนี้คิดว่าไม่แนะนำอะ ต่อมาเริ่มมาเล่นthaifriendly thaifriendly เนี่ยเป็นแอปแรกเลยที่เราเล่นแล้วเจอคนที่แบบถูกใจ เจอคนที่แบบถูกใจตอนนั้นเจอ2คนนะคะที่ถูกใจเรารู้สึกว่า คุยแล้วมันโอเคเนาะมันโอเคระดับหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยก็คุยต่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คนนึงนะคะเป็นหนุ่มสวีเดน ไม่ใช่คนนึงเป็นใช่เป็นหนุ่มสวีเดนก็ตอนนั้นผู้ชายคนนั้นก็อายุประมาณ40กว่าละก็คุยไปนะคะคุยไปเรื่อยๆจนเขาบินมาที่ไทยเนาะ ถามว่าคุยเยอะไหมก็แล้วแต่อะค่ะตอนนั้นว่าก็ทำงานก็แล้วแต่ว่าว่างตอนไหนก็คุยตอนนั้นเนาะจนเขาบินมาที่ไทยเราก็ได้นัดไปเดทกันไปทานข้าวกันพอได้พูดจาได้คุยกันเรารู้สึกว่า โอเค ลองคุยกันต่อซิลองคุยกันเรื่อยๆซิดูเหมือนกับ เขาก็พอโอเคละอะไรอย่างเงี้ยคุยไปเรื่อยๆ จนมาเห็นพฤติกรรม <laughs> เหมือนกับพอมาเห็นพฤติกรรมของเขาเหมือนเขามาเที่ยวใช่ไหมคะเหมือนเขามาเที่ยวภูเก็ตอะไรเงี้ย แล้วเราก็ทำงานแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอแบบ คุยกันเรื่อยๆเหมือนไปเที่ยวไปแบบทานข้าวเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ละเรารู้สึกเหมือนเราเป็น holiday girlfriend เหมือนเขาคิดกับเราเป็น holiday girlfriend นะ แต่จริงๆอ่ะเขาอ่ะจริงใจกับเราแหละเขาอ่ะตั้งใจแล้วว่ามาแบบมาดูใจมาดูว่าเราเป็นยังไงแล้วพอเขากลับประเทศอ่ะเดี๋ยวก็จะทำวีซ่าให้เราไปใช้ชีวิตดูในต่างประเทศถ้าเราไม่มีปัญหากันก็คุยก็คิดเรื่องแต่งงานเนาะแต่ด้วยความที่ว่าเป็นคน เราขอเลือกหน่อยเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ผิดหวังกับความรักมาเยอะเราขอเลือกเราก็เลยเป็นคนเดินออกมาเองเรารู้สึกว่าเหมือน เราเป็น holiday girlfriend มากกว่าที่จะเป็นการดูใจอ่ะเราเลยตัดสินใจ <laughs> เดินออกมาเหมือนสวยเนาะสวยเลือกได้ต่อมาก็มาเจออีกคนนึงจากเว็บthaifriendly เหมือนกันก็ คนนี้ก็เป็นหนุ่มสวีเดนเหมือนกันใช่คนนี้เป็น คนนี้เป็นหนุ่มสวิสสวิตเซอร์แลนด์คนนี้ เป็นวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับเราเลยอายุประมาณ30เนาะ ทีนี้คนนี้ หน้าตาดีนะคะเหมือนเป็นแบบว่าอารมณ์แบบแขกๆหน่อยเหมือนกับ เป็นแบบ เชื้อชาติผสมเนาะหน้าตาดีอายุดีดูมีแบบ ดูมีฐานะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ตอนแรกคุยไปก็ดีนะคะคุยไปเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุยไปเรื่อยๆเหมือนเขา จะฉาบฉวยแบบ ชอบคุยเรื่องแบบบนเตียงชอบแบบว่า โฟกัสแต่เรื่องนั้นอะเราอะจริงๆเราไม่ได้เป็นคนถือตัวอะไรขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ต้องการหาใครสักคนที่แบบว่ามาแค่ enjoy กับการคุยเรื่องบนเตียงกับเราเนาะเราอยากหาคู่ชีวิตอะ ก็เลย <laughs> แล้วคนนี้พอเราไม่คุยด้วยกับสิ่งที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าไม่พอใจเราโน่นนี่นั่นเราก็เลยตัดสินใจไม่คุยต่อ มาต่อ แอป thaifriendly เหมือนกัน <laughs> คนนี้เป็น เยอรมันนะคะเป็นเยอรมันแต่ว่าอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดเขาอยู่ฮ่องกงเนาะก็คนนี้ โปรไฟล์ดีมาก อายุก็รุ่นราวคราวเดียวกับเราแก่กว่าเรานิดหน่อยโปรไฟล์ดีทำงานดีเขาทำงานเกี่ยวกับด้านตรวจสอบบัญชีที่ฮ่องกงเนาะคนนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่า มันมีเรื่องที่แบบ ตลกแล้วก็แบบเหมือนเราอะไปฉีกหน้าเขาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคันปากมากคนนี้คือ คนนี้ก็เจอใน thaifriendly เหมือนเขาก็มา holiday แหละโอ้ยนมหกนี่ <laughs> เขาก็มา holiday แหละเขาก็ ก็มาจริงๆคนนี้เราไม่ได้คุยในฐานะเชิงชู้สาวหรือจีบหรืออะไรกันเราคุยในฐานะแบบ ด้วยว่าทำงานเรื่องด้านสายการโรงแรมและการท่องเที่ยวด้วยเนาะเขาก็ ติดต่อมาเราก็โอเคเราเหมือนคุยกันแบบเพื่อนหรือว่าแนะนำ จังหวัดภูเก็ตแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เขามาช่วงที่เราตรงกับวันหยุดพอดีเนาะเราก็เลยอาสาพาเขาไปเที่ยวในที่ต่างๆ ครั้งแรกที่เจอกันเราก็นัดกันที่ร้าน ฉลองเบลัมนะคะฉลองเบลัมเนี่ยจะเป็นร้านเหมือน ร้านขายรัมอ่ะที่เป็นโรงงานเขาผลิตรัมเองแล้วก็มีเป็นเวิร์กช็อป พาเราไปทัวร์ดูโรงงานแล้วก็ทำเป็นค็อกเทลต่างๆแล้วก็ทานดินเนอร์ด้วยกันนะคะแต่ว่าตอนนั้นเราไปช่วงมื้อเที่ยงช่วง lunch พอดีก็เป็นครั้งแรกที่เจอเขาแล้วตอนเย็นก็ไปส่งเขาที่ป่าตองเขาพักป่าตองเนาะแววก็ขับรถไปส่งเขา เขาก็บอกว่าให้เราไปเป็นเพื่อนหน่อยไปเป็นเพื่อนร้านนวดหน่อยเขาว่าไม่อยากไปคนเดียวเพราะว่าเขาไม่แบบส่วนใหญ่หมอนวดเขาจะ จะชอบแบบอย่างนั้นอย่างนั้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคเราไปเป็นเพื่อน โอเคนวดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี <laughs> มาเจอจุดพีคตรงที่พอเรานวดเสร็จเนาะพอเรานวดเสร็จเนี่ย เราก็ เดินไปส่งเขาที่โรงแรมนะคะเขาแบบพักโรงแรม5ดาวเลยนะแล้วก็เป็นแบบ member ระดับสูงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ถามว่าเธอไม่นอนนี่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยบอกว่า เราไม่ค้างนะเดี๋ยวเรากลับแล้วเดี๋ยวถ้าเธอจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวคือเพื่อนๆรู้ไหมเราก็แววรู้สึกว่าเฮ้ยว่าฉีกหน้าเขาหรือเปล่านะแต่แบบ มันไม่ได้มีความรู้สึกหรือมันไม่ได้แบบ คุยกันในลักษณะว่าเราจะ ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ไปกันได้อะว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแค่เพื่อนมากกว่าเนาะ เขาก็เหมือนกับผิดหวังหน่อยๆแหละว่าเขาคงคาดหวังว่าเฮ้ยเราคุยกับเขามาไปพาไปกินข้าวเขาพาเราไปนู่นไปนี่ ดูแลเรานู่นนี่นั่นใช่ไหมเขาก็คงคาดหวังว่าเราคงจะค้างคืนกับเขาคืนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราตอบไปมันเหมือนทำให้ฝรั่งเขาแบบ เสียเซลล์ไปเลยอะไรเงี้ย ก็เราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเนาะก็อยาก <laughs> คืออยากจะบอกว่าส่วนใหญ่ฝรั่งทุกคนน่ะที่เขา คุยกับผู้หญิงอ่ะเวลาเขามาเที่ยวบ้านเราอ่ะเขาก็หวังที่จะแบบ จะมีความลึกซึ้งเรื่องบนเตียงกับเรามากแต่อีนี่คือแบบ ไม่ได้หยิ่งหรืออะไรแต่มันไม่ได้มีความ รู้สึกหรือแบบต้องการที่จะสานสัมพันธ์ต่อเนาะเราก็เลือกนะเมื่อกี้พูดไปจบแล้วนะ thaifriendly ต่อมาจะเป็น IG ค่ะ IG เนี่ย ผู้ชายก็เข้ามาเหมือนกันนะ ปกติว่าไม่ค่อยเล่น IG นะว่าไม่ชอบเพราะว่ามันต้อง <laughs> ภาพรูปภาพมันไม่ค่อยบรรโพสยากอ่ะมันต้องเป็น1 ต่อ 1ใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะเราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยอยากเล่นมีทาง IG เหมือนกัน IG เนี่ยจะเป็นสแกมเมอร์อันนี้คือเห็นในชัดเลยแบบพยายามส่งข้อความหาเราตลอดนะ IG เนี่ย จะส่งมาตลอดแบบว่าจะชอบเรียกเราว่าที่รักจะชอบเรียกเราว่า my love my heart my sweetheart ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นอะไรกันเนาะ ส่วน IG เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่พีคที่สุดก็คือเรื่องสแกมเมอร์ที่เราเคยเล่ามาก่อนหน้านี้เดี๋ยวว่าแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถัดมา Facebook เนี่ยก็เป็นอะไรที่พีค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 มากเหมือนกันไม่ต่างจาก thaifriendly เลย อ่ะ Facebook ผู้ชาย ที่ติดต่อเรามาทาง Facebook นะเขาก็มาส่อง อันนี้ว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะมีความทรงจำที่ดีๆกับ Facebook คือเขาอะเป็นคนเยอรมัน ดึงดูดเยอรมันแบบเยอะมากช่วงที่แบบแววสวดอะว่าดึงดูดเยอรมันยุโรปหมดเลยนะ อเมริกานี่ไม่มีออสเตรเลียนี่ไม่มีเลย มีแต่ฝั่งยุโรปสวิต สวีเดนเยอรมัน คนนี้ คือจริงๆว่าอยากจะบอกว่าเวลาว่าคุยกับฝอทุกคนนะคะแววจะไม่คุยเรื่องเงินกับเขานะ ว่าจะไม่คุยไม่ถามเรื่องเงินอยู่ที่ว่าเขาจะบอกเราหรือเปล่าแต่ว่าจะถามเรื่องทั่วไปเรื่องงานเรื่องครอบครัวเพื่อ อยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไงเขาทำอะไรเวลาวันหยุดของเขาเขาทำงานอะไร หน้าที่การงานเขาเป็นยังไงเนาะจะคุยเรื่องนี้มากกว่าถ้าไม่ผ่านก็ถ้าไม่โอเคตั้งแต่แรกก็คือไม่คุยต่อคือไม่อยากมาเสียเวลาเพราะว่า ผู้ชายบนโลกเนี้ยมันเยอะมากมันก็เหมือนผู้หญิงที่เยอะมากเช่นกันเนาะ คนเนี้ย คุยนานที่สุดเลยนะตั้งแต่คุยมาคนนี้ คุยประมาณเกือบ4 เดือนนะคะตอนนั้นแบบ ช่วงที่โสดแรกๆเลยคนนี้จะเข้ามาช่วงแรกๆเลยคนนี้ก็ เป็นเชฟอยู่ที่เยอรมนีนะ เป็นเชฟหน้าที่การงานดีอายุแบบ40ต้นๆนี่คืออายุกำลังดีไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีครอบครัว เป็นคนรักครอบครัวรักดูแลแม่แต่ว่า ไม่ได้อยู่กับแม่นะคะดูแลแม่เป็นคนมีความรับผิดชอบแล้วก็หน้าตาก็โอเคเลยหน้าตาดีคุยมาจนถึง4 เดือนนี่คือผ่านโปรแล้วอ่ะนึกออกไหมถ้าเราทำงานก็3 เดือนคือผ่านโปรแล้วอ่ะตอนนั้นน่ะ คิดแล้วแหละว่าถ้าเจอกันแล้วเราชอบซึ่งกันและกันแล้วจะไปต่อกับคนนี้ซึ่งเขาอะกลัวว่าเราจะไม่ชอบเขา แต่เราก็บอกไม่ได้ว่าพอเจอตัวจริงกับเหมือนเราคุยออนไลน์มันจะต่างกันไหมเนาะคนนี้จริงๆคือ ยกให้ number one แล้วอะถ้าเจอตัวนะก็คือจะคุยต่อแล้วแบบจะสานสัมพันธ์แล้วอะแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราแบบงี่เง่าแล้วก็ เดินออกมาตัดสินใจไม่คุยต่อเหมือนเรารู้สึกว่าเขาพยายามแสดงความเป็นเจ้าของเรามากเกินไปแบบ คือเราคุยกันเราโอเคเราตกลงเราคุยกันเรายังไม่เป็นแฟนกันเราคือเราก็พูดเลยว่าเรายังไม่ใช่ girlfriend boyfriend นะแต่ว่าเราคุยกันจนกว่าเราจะเจอแล้วเราจะยังไงต่อก็ค่อยว่ากันเขาก็โอเคแล้วก็ไม่มีปัญหากับข้อตกลงนี้ แต่เหมือนพอคุยไปเรื่อยๆเราอะ จะเป็นคนไม่ค่อยชอบง้อผู้ชายนะคือถ้าเรายุ่งเราทำงานเหนื่อยเราก็อยาก อาบน้ำตากแอร์เย็นๆดูหนังสักเรื่องหรือไม่ก็ดูซีรีส์แล้วก็จิบไวน์แบบเบาๆก่อนนอนแบบ relax อะเพราะเราทำงานเราทำงานอยู่กับลูกค้าเราทำงานกับลูกค้าลูกค้าบ่นลูกค้า complain มีปัญหาให้เราแก้เยอะมากมายทุกวันเราเหนื่อยแล้วเราไม่อยากแบบ คุยเยอะอะไรเงี้ย ก็ เขาอะ จะเหมือนกับหึงหวงหรือแบบจะชอบแสดงความเป็นเจ้าของเรามากเกินไปว่าเราไม่คุยไม่มีเวลาให้เขาโน่นนี่นั่นเหมือนกับว่าเรียกร้องคาดหวังมากเกินไปแล้วก็ ทั้งที่ตอนนั้นน่ะเหตุการณ์นั้นน่ะมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆจริงๆนะคือตอนนั้นแววอะกำลังทำงานไปด้วยเนาะก็พิมพ์นั่งอยู่หน้าจอคอมแล้วคุยกับเขาไปด้วย เขาก็ไม่พอใจที่เราคุยกับเขาไปด้วย ทั้งที่เราอะพยายามให้เขาเห็นว่า ถึงเราจะยุ่งอะเราก็มีเวลาคุยกับเธอได้นะเราไม่อยากแบบว่า บอกว่าไม่ว่างหรืออะไรเงี้ยแต่เขาไม่พอใจเขาหาว่าเราอ่ะไม่บอกเขาก่อนว่าเราทำงานแล้วอยู่มาคุยด้วยทำงานไปด้วยเขาไม่โอเคนู่นนั่น เราก็เลยบอกว่าถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องคุยต่อคือเราก็จบกันแค่นี้เนาะ คนเนี้ยจริงๆอ่ะโปรไฟล์ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ <laughs> Facebook มันก็อยากคนดีเมื่อกี้พูดถึงคนดีไปละ คนเนี้ย คือเห็นหน้าคือดีจริงๆนะเยอรมันคนเนี้ย คนไม่ดีก็มีค่ะ อันนี้ก็รู้สึกยุโรปจำไม่ได้ว่ามาจากประเทศไหนนะคะ คนนี้มาในลักษณะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีลูกด้วยส่งรูปลูกให้ดูเป็นรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดต่อมาบอกว่าชอบแววอย่างโน้นอย่างนี้แววก็คุยทักทายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยหมดแหละใครทักมาเราไม่ได้หยิ่งอยู่แล้วเราก็คุยเป็นมาตามมารยาทเนาะคุยไปคุยมาก็แบบ บอกเราว่าจะย้ายมาอยู่เมืองไทยโน่นนี่นั่นอยากจะมาลงทุนที่ไทยซื้อบ้านอยู่กับเราโน่นนี่อะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเรารู้เลยว่าสแกมเมอร์แน่นอน แววก็เลย วันนั้นเราก็เลยกดวิดีโอคอลไปหาเขาเพราะตั้งแต่คุยมามันไม่ได้คุยอะไรเยอะหรอกค่ะคุยแค่คำสองคำว่าไม่ชอบคุยเยอะอยู่แล้วปกติว่าเป็นคนขี้เบื่อไง แววกดวิดีโอคอลไปเขากดตัดสายอ่ะแววกดไปรอบสองกดตัดสายแววก็เลยถามว่า ทำไมเธอไม่รับสายฉันไหนบอกว่ารักฉันไม่ใช่เหรอรักฉันก็ต้องอยากเจอหน้าฉันสิอันนี้คือรู้แล้วแหละว่าเป็นสแกมเมอร์แต่แบบ อยากเสือกไงอยากเสือกว่างตอนนั้นว่างตอนนั้นวันหยุดว่างไม่รู้จะทำอะไร เขาก็บล็อกว่าไปเลย <laughs> หายไปจาก Facebook เลย นี่แหละค่ะก็ เอาที่ peak ๆเอาที่เป็นเคสแบบ peak ๆมาเล่าให้ฟังเนาะก็ยังไงก็แววอะทำตามที่น้องผู้หญิงคนนี้คนนั้นขอแล้วนะคะน้องผู้หญิงอันนี้ว่าไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรเนาะถ้าน้องมาได้ฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้พี่แววด้วยนะคะว่า โอเคพี่แววทำคลิปให้ตามที่ขอแล้วเนาะก็เนี่ยมาเล่าประสบการณ์เรื่องการแชทกับสายฝอนะคะว่า เจออะไรมาบ้างจนมาเจอทุกวันนี้ ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวของแววกับสามีว่าเราเจอกันได้ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ถ้าคอมเมนต์เยอะ กดไลค์เยอะ แววจะมานั่งเปิดเผยให้ฟังว่าแววกับสามีเจอกันได้ยังไงคบกันนานแค่ไหน แล้ว เพราะอะไรถึงตัดสินใจแต่งงานนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง RealWaew สะใภ้อเมริกาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย